ตำรวจภูธรจังหวัดน่านเอาตรง ตำรวจภูธรเมืองน่านได้นำข้าราชการ การป้องกันครับ
ตำรวจแล้วเนี่ยคงจะใช่มั้ง
งานครับระงับเหตุเรื่องอะไรกันครับ ตรวจจักรยานครับ
ทำไมแต่งตัวอย่างนี้ยคะทำไมแต่งตัวอย่างนี้ยคะ
สายตรวจจักรยาน
วิสัยทัศน์ของตำรวจภูธรจังหวัดน่าน ก็คือเมืองแห่งความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน นะครับ ตรงนี้ทางตำรวจได้มองเห็นว่า สายตรวจรถจักรยานเป็นสายตรวจที่มีความสำคัญ ตรงจุดนี้ก็เป็นจุดประกายความคิดว่า เพื่อให้รณรงค์เกี่ยวกันในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนนะครับ ลดปัญหาเรื่องมลพิษ ตำรวจภูธร จังหวัดน่านก็เลยจะจัดทำโครงการสายตรวจรถจักรยาน ขึ้นมาเพื่อคอยบริการ ประชาชนเรามาช่วยสร้างวัฒนธรรม ช่วยสร้างอากาศนะครับ บรรยากาศแห่งการท่องเที่ยวนะครับคนน่านเป็นคนน่ารักครับและโดยเฉพาะตำรวจครับ
การปฏิบัติงานแต่ละงานไม่ใช่เรื่องง่าย ๆนะคะ ต้องเอาใจใส่เหมือนกับเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสายตรวจจักรยานนี่เลยค่ะ และเจ้าหน้าที่เหล่านี้ได้ปฏิบัติงานอย่างเข้มแข็ง นอกจากนี้การเป็นสายตรวจจักรยานก็ยังสามารถลดภาวะโลกร้อน และได้ใกล้ชิดกับประชาชนได้มากขึ้นด้วยค่ะ
สืบเนื่องจากกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 5นะครับได้มีคำสั่งให้ดำเนินการ จัดทำโครงการป้องกันอาชญากรรมที่เป็นจุดเด่นนะครับโดยให้ดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรมถูกประสงค์นะครับเพื่อสนองตอบนโยบายการลดใช้พลังงานน้ำมันเชื้อเพลิงลดภาวะโลกร้อนนะครับเป็นการป้องกันนะครับอาชญากรรมในพื้นที่นะเกิดขึ้นในชุมชนนะเพื่อสร้างความสนิทสนมครับกับชาวบ้านหรือชุมชนนะครับที่อยู่ในพื้นที่ของเรานะเพราะสายตรวจจักรยานเราจะทำการออกตรวจนะครับไปอย่างช้าๆและใช้เวลาในการพบปะกับชุมชนหรือชาวบ้านนะครับในละแวกต่างๆเป็นการสร้างความสนิทสนมกันแล้วก็ให้มีทัศนคติที่ดีต่อทางตำรวจของเรานะครับ
ตอนนี้ สายตรวจจักรยานกำลังออกปฏิบัติหน้าที่ค่ะเราไปดู การปฏิบัติหน้าที่ค่ะ ค่ะตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านทองนะคะ สายตรวจรถจักรยานกำลังออกปฏิบัติงานค่ะ
มีความอุ่นใจอะค่ะ เข้ามาแบบทั้งเช้าทั้งช่วงบ่ายแล้วก็ช่วงเย็นนะคะก่อนเปิดร้านช่วงเย็นหลังแล้วก็ใกล้ปิดร้านก็จะมาตลอดกลางวันก็มีมา ก็รู้สึกว่าแบบ พวกเรารู้สึกเราอุ่นใจมากขึ้น มีความรู้สึกปลอดภัย
แล้วก็สินค้าที่นำมาขาย ที่
ผมรู้สึกดีใจครับ เพราะว่าไอ้ธรรมดานี่ถ้าว่าไอ้รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยผ่านไปอย่างเงี้ยนี่แต่เนี่ยยังไม่ได้เลยอันนี้มันเข้าถึงประชาชนดี เพราะว่าอยู่ใกล้ชิดประชาชนหนักที่สุดเลยนี่
เหนื่อยไม่ใช่เล่นนะคะ กับภารกิจของสายตรวจจักรยานแบบนี้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะตามสายตรวจจักรยานไปอีกจุดตรวจหนึ่งค่ะ ตามมาเลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะนี่คือภาพบรรยากาศของการตรวจที่หาดหินขาวค่ะ ค่ะตอนนี้เราจะมาถามความรู้สึกของเจ้าหน้าที่สายตรวจรถจักรยานกัน และประสบการณ์ในการทำงานค่ะ
ตรวจจักรยานได้ใกล้ชิดกับประชาชนและเพิ่มงานมวลชนให้กับตำรวจ และของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ อย่างที่ประสบการณ์ที่ผมเคยเจอมากับสายตรวจทั้งสองท่านก็ เป็นการลัก ทรัพย์ หรือลักมือถือใน รถจักรยานยนต์ครับ
สถานีตำรวจภูธรเมืองน่านได้จัดชุดสายตรวจจักรยานขึ้นเป็นสายตรวจชุดแรกเลยนะครับ มีผู้ปฏิบัติหน้าที่ทั้งหมด 8 นายด้วยกัน เราแบ่งการออกตรวจเป็น 4 สาย สายหนึ่งจะมี กำลัง 2 คนด้วยกัน มีรถจักรยาน 2 คันนะครับ เป็นสาย 1 สาย 2 สาย 3 สาย 4 ทุกคนมาปฏิบัติการตั้งแต่ช่วงประมาณ 2 เดือนที่ผ่านมา แล้วก็มีความรู้สึกดีใจนะครับเพราะว่าการปฏิบัติเป็นเจ้าหน้าที่สายตรวจจักรยานนั้น เรามีความใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนนะครับ ไปที่ไหนมาที่ไหนเราจะทักทายกันทำให้พี่น้องประชาชนอุ่นใจว่า มีตำรวจอย่างนี้ด้วยเหรอนะครับกำลังจะเห็น
ปัญหาในการปฏิบัติหน้าที่ก็ ไม่ค่อยมี แต่ได้ มีการตอบรับจากประชาชนด้วยดี แต่จะมีปัญหา นิดหน่อยแต่ไม่ถึงกับเป็นอุปสรรค เวลาฝนตกหรืออะไรนี่ มันก็ลำบากหน่อย
นะคือว่าผู้บังคับบัญชา แต่งตั้งให้ปฏิบัติหน้าที่ตรงจุดนี้ก็ ปฏิบัติหน้าที่สนองคำสั่งผู้บังคับบัญชา ด้วยความสามารถเต็มความสามารถ
การเข้ามาปฏิบัติหน้าที่สายตรวจจักรยานของสภ.เมืองน่านของผม ก็รู้สึกว่า ดีมากเลยครับเพราะว่า หนึ่งจะได้ ลดภาวะโลกร้อนแล้วก็ ช่วยประหยัดงบประมาณของทางราชการพี่น้องประชาชนบางคนนี่บางคนเป็นอาจจะอายอยู่นะครับที่ว่าในการขับขี่จักรยานไปจ่ายตลาดหรือไปทำธุระในที่ใกล้ๆหรืออาจจะ ใกล้ๆนะครับเพราะว่า เปิ่นว่าอายว่า หัวจะบ่มีรถเครื่องขี่เหมือนเปิ่นเนี่ยครับแต่ที่จริงแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับ สิ่งที่อยากจะฝากไปถึงประชาชนทางบ้านและทุกท่านเลยนะครับ คือผมก็อยากจะเชิญชวนให้ พี่น้องมาขับขี่จักรยาน หลายๆอย่างหนึ่งก็เพื่อสุขภาพของตัวพี่น้องเองนะครับ แล้วก็ เป็นประหยัดค่าใช้จ่ายในครอบครัวไปตัวนะครับแล้วก็เป็นการ อบรมสั่งสอนให้ลูกหลานได้รับรู้ถึง การว่าขับขี่จักรยานว่าบ่ใจเป็นสิ่งที่น่าอายเลยนะครับ
ดีใจค่ะคือว่ามีความอบอุ่นอุ่นใจที่ว่าที่มันได้มาขายของนี่ก็มีความปลอดภัยมากขึ้นนะคะบ่ได้กังวลเรื่องวัยรุ่นหรือว่าพวก คนที่ว่าจะมาลักขโมยอย่างกันแล้วก็ ที่ว่าจะเกิดก่อเกิดเรื่องราวอย่างขึ้นค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีอีกตัวอย่างหนึ่งในการทำงานของสถานีตำรวจภูธรเมืองน่าน เพื่อปรับการทำงานให้เข้าถึงและเข้าใจในประชาชน คุณงามความดี ของบรรดาเจ้าหน้าที่สายตรวจจักรยาน ที่พวกเราเยาวชนต้นกล้าฝันได้มาร่วมเรียนรู้นับว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีและน่ายกย่อง ดังอุดมคติที่ว่า
เคารพเอื้อเฟื้อต่อหน้าที่กรุณาปราณีต่อประชาชนอดทนต่อความเจ็บใจไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบากไม่มักมากในลาภผลมุ่งบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อปวงชนดำรงตนในยุติธรรมกระทำการด้วยปัญญารักษาความไม่ประมาทเสมอชีวิต
สำหรับวันนี้นะคะ เยาวชนต้นกล้าฝันก็ต้องขอขอบคุณคุณตำรวจชุดสายตรวจจักรยานค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ และเยาวชนต้นกล้าฝันขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ